เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
นายกรัฐมนตรีย้ำรับมือน้ำท่วมได้หลังพายุจ่อเข้าอีกยืนยันจะให้กระทบน้อยที่สุดเร่งเยียวยาเร็วที่สุดพูดชัดไม่ปรับครม.ด้วยสีหน้าไม่พอใจก่อนเดินหนีสื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยหลังจากร่วมงานคิกออฟสร้างเกราะป้องกันด้วยวัคซีนเด็กปลอดภัยเรียนอุ่นใจต้อนรับเปิดเทอมค่ะว่าจากการสังเกตหลังจากการฉีด สามสิบ นาทีทุกคนยังปลอดภัยยังไม่มีอาการเพราะเด็กมีความแข็งแรงแต่การฉีดวันนี้เป็นการฉีดด้วยความสมัครใจไม่อยากให้ใครเป็นอะไรทั้งสิ้นส่วนหลังจากนี้จะมีวัคซีนซิโนฟาร์มมาเพิ่มหรือไม่นะคะขณะนี้รอขึ้นทะเบียนรับรองเพราะว่ามีการพัฒนาใหม่ที่จะนำไปฉีดในเด็กได้ส่วนกรณีที่มีประชาชนจองวัคซีนโมเดอร์นาแล้วถูกเลื่อนจะมีการคืนเงินให้ประชาชนหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามาไม่ทันก็ต้องรอก็บอกแล้วว่าจะมาค่ะ นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงสถานการณ์อุทกภัยในขณะนี้นะคะว่าเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมเนื่องจากจะมีพายุฝนเข้ามาในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า ตุลาคมนี้ก็ต้องมีการเตรียมการรับมืออยู่แล้วจะไปเลื่อนฝนไม่ได้อย่างไรก็ตามถ้าปริมาณฝนมากกว่าปกติก็รับมือได้ระดับหนึ่งแต่จะทำอย่างไรให้เสียหายน้อยที่สุดใช้เวลาน้อยที่สุดและเร่งเยียวยาให้เร็วที่สุดซึ่งเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจในสถานการณ์แต่มีสื่อบางคนที่ไม่เข้าใจค่ะจากนั้นนะคะสื่อมวลชนได้พยายามถามเกี่ยวกับเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์มีท่าทีทั้งน้ำเสียงและสีหน้าไม่พอใจพร้อมกล่าวว่ายังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีก่อนที่จะเดินออกจากวงผู้สื่อข่าวไปทันทีทั้งนี้ยังมีประชาชนในพื้นที่รวมถึงสสกทมอาทินางสาวภาดาวรการนนท์นางสาวกรณิตงามสุคนรัตนามาต้อนรับด้วยและมอบดอกไม้พร้อมตะโกนว่าลุงตู่สู้ๆและมีผู้ปกครองมารอขอถ่ายรูปกับนายกรัฐมนตรีซึ่งสังเกตเห็นได้ชัดนะคะว่านายกรัฐมนตรีมีความสุขและอารมณ์ดีแม้จะไม่พอใจสื่อที่ถามประเด็นปรับครม.ค่ะ ต่อกันที่สถานการณ์น้ำนะคะที่วัดจุฬามณีอำเภอบางบานค่ะยังท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรหลังคันดินกั้นน้ำแตกขณะบางหมู่บ้านท่วมสูงเกือบสองเมตรคุณพัชรินทร์รัตนชัยรายงานสดจากวัดจุฬามณีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ค่ะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่วัดจุฬามณีตำบลบ้านกลุ่มอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าระดับน้ำที่ภายในวัดนะคะก็ทะลักเข้าท่วมเต็มพื้นที่แล้วนะคะซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาคันกั้นดินหรือว่ากำแพงดินนะคะก็มีการแตกทำให้น้ำทะลัก เข้าท่วมภายในวัดนะคะ หนึ่ง เมตร ซึ่งบางจุดที่เป็นชุมชนโดยรอบนะคะ ก็ท่วมสูงเกือบ สอง เมตรนะคะ ส่วนบ้านเรือนอาทิชุมชนบ้านกลุ่ม ชุมชนวัดจุฬามณีที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ก็มีประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หลังคาเรือนนะคะ มี เก้าร้อย หลังคาเรือนที่มีปัญหาในเรื่องของการเดินทางเข้าออกค่ะ ส่วนภายในวัดนะคะ ก็มีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ปีนะคะ น้ำทะลักเข้าท่วมไปในโบสถ์ที่มีองค์พระประธานด้านในรวมไปถึงโรงจอดเรือที่ได้รับรางวัลก็ได้รับความเสียหายค่ะ ซึ่งทางเจ้าอาวาสเองก็เปิดเผยค่ะว่าได้เตรียมความพร้อมมากกว่า หนึ่ง สัปดาห์ เพราะว่ามวลน้ำเหนือที่กำลังมาประกอบกับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้น จึงมีการสร้างคันดินสูงกว่า สอง เมตร แต่ด้วยกระแสน้ำที่แรงทำให้คันกั้นดินพังน้ำเข้าท่วมภายในวัดและก็ชุมชนรอบวัดค่ะ พัชรินทร์รัตนชัยรายงานจากวัดจุฬามณี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ปิดท้ายกันที่โจฉุนนะคะ ถูกหนุ่มใหญ่ต่อว่ายกพวกมาหน้าบ้านก่อนชักปืนจุดสามแปดยิงดับ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาร้อยตำรวจเอกพิทักษ์แววนำร้อยเวรสอบสวนสน.มีนบุรีรับแจ้งเหตุชายวัยกลางคนถูกยิงเสียชีวิตในบ้านพักซอยประชาร่วมใจ สิบเก้า แขวงทรายกองดินใต้เขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร จึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านถูกยิงนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้าบ้าน จากการสอบถามทราบนะคะว่าก่อนหน้าผู้เสียชีวิตมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่น จึงได้ตักเตือนไป แต่สร้างความไม่พอใจให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุจึงยกพวกมาที่หน้าบ้านพักและใช้อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดยิงผู้ตายจนเสียชีวิตอยู่บริเวณบ้านก่อนที่จะหลบหนีไป ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ หลังตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ ร้อยเวรสอบสวนได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครร่วมกตัญญูนำศพส่งชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสองนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น